สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณโปรบีมีเคสดีๆอะไรมาฝากเรากันบ้างคะ
วันนี้เป็นเคสเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไต
ค่ะ
ผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะคุณพ่อนะอายุ 80 นะคะอันนี้คือคุณลูกสาวติดต่อมาให้
ค่ะ
คือคุณลูกสาวเนี่ยติดต่อมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ตุลาปี 2020 เขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเขาก็ส่งผลเลือดมาให้ดูบีก็ดูแล้วอ๋อคือไตเสื่อมเนี่ยตอนนั้นมีอยู่
ค่ะ
28% หรือไงไม่รู้ระยะ 4
อืม
นะคะ แล้วคุณพ่อก็มีอาการคันมาก
อืมค่ะ อืม
แล้วก็ผอมไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีแรงไปทำอะไรไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็พยายามมองหาอาหารเสริมเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะให้ทานอะไรดีเขาก็บอกเขาก็ถ่ายรูปส่งมาเขาบอกว่าเนี่ยเขาให้ทานตัวนี้นะแล้วก็พ่อแพ้ทานแล้วก็บวมไปหมดเลย
อืม ค่ะ อืม อ
ก็เลยแบืบมองหาว่าจะทานอะไรดีก็ดูแล้วว่าเอ๊ะของพี่เนี่ยน่าจะดีทานได้ไหมคุณพ่อเนี่ยทานได้ไหมบีก็บอกอู้อย่างนี้ต้องรีบทานเลยนะคะเพราะว่า
ม
ค่าไตเนี่ยก็อยู่ระยะ4แล้วนะคะเดี๋ยวมันจะตกลงเร็วนะพวกระยะ 4นะคะแล้วก็บีก็แนะนำก็แน่นอนแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
ชุดฟื้นฟูของเรานะคะเร่งด่วนพวกนี้ 2ซองฮาร์ด1ซองต่อวันใช่ไหมคะโอเคเขาก็ศึกษาแล้วล่ะส่วนหนึ่งนะคะเขาก็โอเคสั่งเลยว่าอย่างนี้บีก็แนะนำว่าทานยังไงปรากฏว่าทานไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆสัก10วันน่ะเขาต้องพาคุณพ่อไปตรวจเลือดพอดี
เป็นผู้เร่งด่วน ค่ะ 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 อืม
เขาก็ดีใจมากเขาก็ส่งผลเลือดมาบอกว่า คุณบีผลเลือดดีขึ้นบีดูจริงแฮะเพราะว่าค่า
อืม
eGFR ขึ้นมา33แล้ว
อืม
คือเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเขาต้องพาคุณพ่อเนี่ยไปหาหมอเนี่ยทุกเดือนคุณพ่อเนี่ยจะมีปัญหาทั้งเรื่องหัวใจ
ค่ะ
เรื่องไตแล้วก็เรื่องโลหิตจางเลือดจางต้องไปให้เลือดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเรื่องต้องโรงพยาบาลเนี่ยเขา
อืม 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 อื ม
เหนื่อยมากเลยที่จะต้องพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลเขาก็เลยอยากหาตัวช่วยว่าทำยังไงคุณพ่อสุขภาพแข็งแรงอย่างเงี้ยนะก็ปรากฏว่านี้ทานแล้วค่าไตดีขึ้นทานไป10 กว่าวันเองเงี้ย เขาก็ดีใจแล้วปรากฏว่าเดือนนั้นเผอิญมันมีโปรโมชั่นค่ะ12กล่องนะ12กล่องก็คือจะทานได้4เดือนเนาะแล้วก็แถมอะไรพี่ก็จำไม่ได้แล้วล่ะเขาก็บอกว่าเขาซื้อเลย เพราะว่าไหนๆคือพ่อต้องทานอยู่แล้วแล้วทานไป10กว่าวันดีอย่างนี้นะเขาสั่งซื้อ12กล่องเลยนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับทาน4เดือนอ่ะ
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็พอครบ4เดือนเขาก็สั่งอย่างนี้อีกนะสั่งเรื่อยๆสั่งเรื่อยใช่สั่งจนกระทั่งวันนี้เขาก็โทรมาเขาบอกจริงๆไอ้เซ็ต4เดือนของเขาเนี่ยยังไม่หมดหรอกแต่โปรโมชั่นพรุ่งนี้วันที่ 7 เดือน
อืม อืม อื
7เนี่ยมันไม่ได้เลยมันต้องมี
ม
<laughs> เขาก็เลยสั่งด้วยนะคะเอาเงินมาเรียบร้อยนะคะ12กล่องนะคะคือเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่คุณพ่อทานเจลแบบนี้นะคะแล้วก็แนะนำเรื่องการปรับอาหารอะไรมาเนี่ยคุณพ่อไม่มีปัญหาเรื่องคันแล้วนะแล้วคุณพ่อเนี่ยผิวดีหน้าตาผ่องใสคือเมื่อก่อนเนี่ยคันแล้วก็ผิวหมองคล้ำตัวผอมๆแห้งๆตอนนี้เนี่ยหน้าตาสดใสเขาก็ส่งรูปมาให้ดูโอ้จริงด้วยโอ้โหหน้าผ่องมากเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
นี่บีก็ถามว่ามีผลเลือดให้ดูไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอามาเพียงแต่ว่าค่าไตเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามที่คุณพ่อทานอาหารเพราะว่าก็ยังบางทีก็อยากทานอาหารอร่อยอะไรอย่างนี้นะตามใจปากบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
แต่ที่ดีคือไม่คันแล้วก็ผิวสวยแล้วก็
ค่ะ
น้ำหนักขึ้น
อื
มีน้ำหนักขึ้นแข็งแรงเขายังพาออกไปทานข้าวก่อนโควิดระยะ3นะรอบ3 เนี่ยนะเขายังพาพ่อไปทานข้าวข้างนอกอยู่เลยแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูนะคะแล้วก็ที่ดีใจ
ม ค่ะ
มากๆนะที่เขาดีใจมากๆเขาบอกว่าหมอเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะต้องนัดทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเขาน่าเหนื่อยพาพ่อไปหาหมอเนี่ยตั้งแต่ทานเจลเซตนี้เนี่ยนะคะคุณหมอเลื่อนเป็น3เดือนครั้ง
อืม อืม
ไอ้ที่ต้องไปให้เลือดทุกเดือนที่ต้องไปหาหมอโรคหัวใจต้องไปหาหมอเรื่องไตอะไรเงี้ยนะคะตกลงตอนนี้เนี่ย3เดือนนะนัดครั้งอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
โอ้โหมันทำให้เขาเนี่ยแบบโล่งสบายขึ้นเยอะเลยมีเวลาหายใจบ้างอะไรเงี้ยคือหมดห่วงที่จะทำงานเพราะว่าเขาอยู่คนละบ้านเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็อยู่คนละบ้านเขาก็ได้แต่ส่งอันนี้ให้คุณพ่อแล้วก็คอยไปเยี่ยมแล้วก็รับออกมาทานข้าวบ้างนะก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้นี่โควิดก็ไม่ได้ไปไหนไงแต่ว่าก็ดีใจตรงที่ว่าคุณพ่อเนี่ยดีขึ้นตลอดตั้งแต่ทานมานะตั้งแต่ตุลาปี2021ใช่ไหมอันนี้ก็ตุลา2021เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตุลา2020ใช่ไหมจนถึงตอนนี้กรกฎาคม2021นะคะก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงน้ำหนักขึ้นนะคะผิวสวยแล้วก็หมอนัดเลื่อนเป็น3เดือนครั้งแล้ว
ค่ะ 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 3 เดือนอืม
ใช่เป็นที่เขาดีใจมากๆค่ะบีก็ดีใจกับเขาด้วยนะพ่อแม่ก็ พอพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงลูกๆก็สบายใจเนาะ
อา ใช่ใช่ค่ะ
งานได้แบบไม่ต้องกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่นอกจากสุขภาพไตดีขึ้นแล้วสุขภาพกายของครอบครัวก็ดีขึ้นด้วย
ก็เลย
รวมถึงสุขภาพใจของครอบครัวอีกโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนป่วยคนหนึ่งนี่ก็เหมือนป่วยทั้งบ้านเนอะทุกคนก็จะกังวลใจใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่คุณพ่อเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเนี่ยทุกคนก็มีความสุขเงียบแจ่มใสแล้วก็ห่างโรงพยาบาลได้ <laughs> โอเค
อืม โอเคค่ะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.